สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำการสาธิตผงซักฟอกนะคะที่เป็นแบรนด์ภายใต้บริษัท เฟรชชี่คอมเมอร์เชียล นะคะว่าของเราเนี่ยแตกต่างอย่างไร และทำไมถึงต้องใช้ Nice นะคะในเมื่อท้องตลาดมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะเดี๋ยววันนี้เรามาดูเหตุผลที่ต้องใช้ Nice ผงซักฟอกนะคะก่อนนี้เดี๋ยวเรามีคำตอบมาให้คุณดูกันนะคะเริ่มต้นจากการนะคะวันนี้ดิฉันจะจำลองคราบเลอะคราบเปื้อนนะคะด้วยการใส่น้ำมันพืชนะคะตัวนี้ขออนุญาตนิดนึงนะคะใส่น้ำมันพืชลงไปประมาณ หนึ่งช้อน สองช้อนชานะคะน้ำมันพืชสองช้อนชาค่ะตามด้วยแป้งแป้งปรุงเครื่องตัวนี้ทำไมถึงต้องเอาแป้งตัวนี้เพราะว่าหนึ่งก็คือในแป้งตัวนี้เขาจะมีส่วนของส่วนผสมของเครื่องปรุงต่างๆด้วยนะคะถือเอาตัวนี้มามาทำการทดสอบด้วยใส่แป้งลงไปประมาณหนึ่งช้อนค่ะ ใส่ลงไปเลยประมาณหนึ่งช้อนนะคะแล้วก็ใส่สารตัวนี้ลงไปก็คือโดยปกติของการพิเศษโดยการ present หรือว่าการทดสอบผงซักฟอกนะคะเราจะใช้น้ำยาตัวนี้เป็นมาตรฐานโดยทั่วไปเลยนะคะเติมตัวนี้ลงไป เติมลงไปเลยนะคะ อันนี้จำลองคราบหนักนะคะ อ่า โอเค นะคะ คนนิดนึงค่ะ เพื่อให้มันเกิดคราบที่แบบหนักมากๆเลย ถ้าเกิดเปรียบเทียบคงจะเหมือนกับยางมะตอยอะไรพวกนี้นะคะแล้วกดกล้องซูมนิดนึงไม่น่าจะเห็นหรือเปล่า เห็นไหมคะ นี่คือหนักมากเลยทั้งแป้งทั้งน้ำมันพืชนะคะทีนี้เนี่ย เราจะทำการซักนะคะอันนี้เป็นผงซักฟอกเกรดพรีเมียมนะคะซึ่งเราก็ไม่ไม่สามารถบอกได้ว่ายี่ห้ออะไรเนาะแต่ว่าเป็นเกรดพรีเมียมที่วางขายตามท้องตลาดซึ่งราคาก็สูงพอสมควรเดี๋ยวจะมาดูว่า จะแตกต่างกันยังไงนะคะ ด้านนี้จะเป็นของผงซักฟอกไนท์นะคะด้วยที่ว่าคราบหนักแล้วก็ต้องใช้ปริมาณผงค่อนข้างที่จะประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะนี่คือคราบหนักนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะด้านนี้ก็จะเป็นผงซักฟอกของท้องตลาดทั่วไปใส่ลงไปเลยค่ะหนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกันปริมาณเท่ากันนะคะว่าเกรดเกรดเดียวกันนะคะทีนี้เนี่ย เติมน้ำนะคะเติมน้ำจากเหยือกเดียวกันลงไป นะคะ นิดหนึ่งโอเค นี่ค่ะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตที่จะ ทำให้ผงแตกตัวนิดนึงนะคะจะสังเกตถึงการละลายของเม็ดผงของเรานะคะสังเกตที่สีของน้ำ ของ Nice เนี่ยของเราจะมีในส่วนของส่วนผสมของ Oxy Bead ดังนั้นแล้วเนี่ยจะช่วยในการที่จะปรับสภาพน้ำด้วยนะคะอ่าผ้าก๊อซตัวนี้เนี่ยเป็นผ้าขาวอยู่แล้วนะคะนี่ผ้าขาวอยู่แล้วแต่ว่าเราจะทำการจำลองคราบเลอะคราบเปื้อนใส่ลงไปในส่วนผสมที่เราผสมลงไปเมื่อตะกี้นี้นะคะ อ่ามาดูกัน เนี่ย oho หนักไหมคะ อ่าก็รบกวนกล้องซูมมาใกล้ที่หนักมากเลยถ้าเกิดความเป็นจริงถ้าเกิดผ้าเลอะขนาดนี้ฉันว่าไม่ต้องซักดีกว่าไหม <laughs> ทิ้งดีกว่าเนาะแต่ว่าเนี่ยเราจะทำการทดสอบให้คุณผู้ชมดูว่า ผงซักฟอกไนท์เนี่ยประสิทธิภาพ ล้นแก้วจริงๆนะคะ อ่า อันแรกลงไนท์ก่อนดีกว่านะคะอันที่สองลงผงซักฟอกทั่วไปตามท้องตลาดนะคะทีนี้ทำการซักค่ะ ทำการซัก ผงซักฟอกไนท์นะคะของเรารับประกันได้ว่าไม่มีส่วนผสมของแป้งนะคะไม่มีแป้งส่วนผสมทดสอบได้จากอะไรคะคุณสามารถที่จะแช่ทิ้งไว้ค้างคืนถึงสามคืนสามวันไม่มีกลิ่นค่ะถ้าเกิดเป็นผงซักฟอกทั่วไปเขาจะมีส่วนผสมของสารเพิ่มปริมาณคือแป้งเพื่อที่จะให้ปริมาณเพิ่มขึ้นอันนี้เราอันนี้อันนี้โดยทั่วไปนะคะ ถ้าเกิดสังเกตได้ว่าถ้าเกิดคุณอยากรู้ว่าผงยี่ห้อนี้มีแป้งหรือไม่คุณลองแช่ดูตื่นเช้ามาคุณรู้เลยว่ากลิ่นที่ส่งออกมา กับถ้าเกิดมีแป้งเนี่ยมันจะส่งกลิ่น เขาเรียกว่ากลิ่นอะไรกลิ่นเหม็นอับนิดนึงอันนี้ฮะ แต่ของเรานี่ถ้าเกิดเป็นอากาศหนาวเนี่ยสามารถที่จะแช่ทิ้งไว้ประมาณสักสิบวันค่ะสิบวันได้เลยนะคะ อ่า อ่าอันนี้จะลองให้ดูโอ้โหเมื่อกี้คราบหนักมากเลยนะคะ ดูของท้องตลาดก่อนไหม อันนี้เป็นของท้องตลาดอันนี้ไม่บอกว่ายี่ห้ออะไรนะคะเม็ดสีขาวๆที่คุณเห็นเนี่ย ไม่รู้ว่ากล้องกล้องซูมได้ไหมเอ่ยเนี่ยอันนี้จะเป็นเม็ดเม็ดผงเม็ดแป้งที่ไม่ละลายใช่ไหมคะดังนั้นแล้วเนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นกับคุณนั่นคือในเรื่องของคราบขาวที่ขึ้นในกางเกงสีดำนะคะเวลาเราปั่นเครื่องปั่นอะไรเนี้ยมันจะมีคราบขาวแต่บางครั้งต้องซักซ้ำสองรอบนะคะตัวนี้เนี่ยจะจะเป็นปัญหาได้นะคะทีนี้มาดูของเราค่ะ ของผงซักฟอกไนซ์นะคะภายใต้ของเฟรชชี่ค่ะออกไหมแน่นอนว่ายังไม่เท่าไหร่เพราะเป็นน้ำแรกนะคะแต่ถ้าคุณดูถึงความแตกต่างระหว่างสองยี่ห้อนี้ในการซักครั้งแรกทำการซักลองดูค่ะเอาผืนนี้มาซักตรงนี้ลองดูนะคะทำการซักตัวนี้สามารถใช้มือได้นะคะสามารถซักได้แม้กระทั่งผ้าเด็กอ่อนแล้วก็ ชิ้นเล็กชิ้นน้อยคุณผู้หญิงซักได้ค่ะเพราะว่าของเราเนี่ยไม่มีส่วนผสมของโซดาไฟแล้วก็สารที่เป็นอันตรายต่อผิวนะคะดังนั้นจึงปลอดภัยค่ะ อ่า ทีนี้นะคะแช่ไว้สักครู่หนึ่งค่ะจะทำการล้างนะคะก็คือเติมน้ำเปล่าไปนิดนึงซักผ้าต้องล้างอ่ะเนาะใช่ไหมคะแต่ว่าของเราเนี่ยผงซักฟอกไนท์เราล้างแค่น้ำเดียวพอค่ะนะคะช่วยคุณประหยัดพลังงานด้วยนะคะอ่า ขึ้นมาเมื่อกี้เห็นไหมคะที่มัน ค้ำๆสีแตกต่างลงไปแล้วเกิดความแตกต่างละอันนี้เป็นสีเดียวกันแล้วค่ะทำการล้างค่ะ นำลงไปล้างนะคะล้างในน้ำเปล่าค่ะหรือจะแช่ทิ้งไว้สักครู่หนึ่งก็ได้นะคะหรือว่าแช่ทิ้งเอาไว้สักครู่หนึ่งก็ได้เพื่อให้ ออกซิบิดเนี่ยได้ได้ทำงานหมายความว่าเพิ่มความใสสว่างให้กับผ้าด้วยนะคะ นี่เลย คือคราบหนักนะคะต้องใช้เวลานิดนึงถามว่าคราบทั่วไปได้ไหมได้เหมือนกันนะคะแต่ว่าระยะเวลาในการซักเนี่ยมันก็แตกต่างออกไปตามตามคราบว่าคราบหนักมากน้อยแค่ไหนนะคะ นี่ค่ะโอเค เดี๋ยวนะคะ นี่ค่ะคือคราบที่เราล้างออกมาแล้วเมื่อสักครู่นี้จะเป็นประมาณนี้นะคะ หลายคนอย่างนี้เขาจะสงสัยว่าเอ๊ะซักได้เฉพาะผ้าผ้าขาวหรือเปล่าของเรานะคะผงซักฟอกไนท์ใช้ได้ทั้งผ้าขาวและก็ผ้าสีนะคะดังนั้นแล้วเนี่ยจึงควรเรื่องของว่าควรที่จะใช้หรือไม่นั้นคงต้องฝากคุณผู้ชมค่ะในการที่จะพิจารณาว่าคุณควรที่จะใช้ผงซักฟอกไนท์ภายใต้การ ดูแลของเฟรชชี่หรือเปล่าฝากด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ